สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม พับ จี Mobile เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเสียงใหม่กันดีกว่า ว่าในเกมของเราจะเป็นยังไง มาดูกันเลย เดี๋ยวหาปืนก่อนมึงจะพูดอย่างนี้ทำไม
ขอปืนก่อนอุ้ยแม่เย็ด
ใครชนเดียนเนี่ย
มันชนกระเด็นกระดันกระดนกระดันกันไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อน
มันสนกระดอ
ฮะมันกระโดด What?
ใครชนกระดอหนูเนี่ย
กูก็ถามดีๆเนี่ยใครเลื้อนอ่ะ
อุ้ยทำไมเสียงฉันทำไมแก่จังวะ
กระดอโอ้
กระดอตุ้ย
ควรกระดอแพง
กระเทงกระทงกระทางนั่นเหรอ
แทงกระนุย
กระนุยกระนุยกระนุย
กระนุยสเวต
กระปุยกระปาแล้วเหรอ
สี่คูณสองกูตกเฉยเลยเหี้ย
กระนุยโอ้ยกระนุยโอ้ย
กระนุยสเวตสเวต โมโมโม ชุดหรือว่าชุดสีอะไรอย่างกับพระอู้
อืม
สีอะไรที่มันขับผิวแต่มันเหมือนพระ เออมันเขาไม่ดูขาวแต่มัน
ว่าไงนะเจ๊
เอาแล้ว ผู้สาวสิเมามื้อนี้
ม่วงไปไหนละนี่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 
โมโมโมซีบายรื่นรื่น
อะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะเจ๊
แปลว่ารักนะ
มันเป็นภาษาอะไรเนี่ย
ภาษารักอุ้ยภาษารักภาษา
เฮ้ย
อะไรนม
ญาติผม
พี่หมวยครับพี่หมวย
ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ สาวต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายต้อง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 โอ้โหเพลง
อะไร โอ้ยเนาะ เพลงอะไรเนี่ย
ครับขอหน่อยพี่
พี่พี่ลองร้องใหม่ดิเจ๊
หืม เอาเพลงอะไรนม
เจ๊ลองร้องใหม่ดิ
นมเอาเพลงอะไรนม
ไอนาฮีครับชื่อเพลง
โอ้โหเพลงอะไรวะเนี่ย
เพลงเพลง
เดี๋ยว
เพลงไอนาฮี
เพลงอะไรก็ได้
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังมามาเดี๋ยวจะร้องให้ฟังมา
ที่เจ๊ร้องได้
ได้ครับได้ครับได้
เร็วๆสาวต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายต้องต้องต้องงอยต้องงอย่ต้อง
พี
เต่างอย เต่างอยเต่างอยเต่างอยโอ้ยเหนื่อยใจ ขอเปลี่ยนเพลงค่ะใครจะฟังไหม
ก็ฟังอยู่เนี่ยครับเจ๊
ฟังครับฟังฟังฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับ
เอาเพลงอะไรหนุ่ม เอาเพลงอะไรหมวยจ๋าเอาเพลงอะไรหมวยจ๋าเอาเพลงอะไร
พี่หมาจ่วยเอาเพลงอะไรครับ
เดี๋ยวป้าจะร้องให้ฟังเร็วๆ
เพลงกันละเอ้ยเพลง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 อะไรอะไรก็ได้อะที่เจร้องได้
เอาเพลงอะไรบอก เพลงเชบะ จะซ่อมไม่แค่มีแค่ผู้ชาย
ไม่เห็นว่าดีรู้สึกตัวนี้
ชอบหญิงตรงไหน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 
也就是说是
ร้องไม่ได้อ่ะ ได้แค่นี้อ่ะ
ต่อ
โหเพลงอะไรอ่ะ
แล้วแล้วพี่แมนเราอยู่ไหนวะ
เอาเลือกขอเพลงมาเร็วหมวยจ๊ะหมวยจ๋า
สวัสดีครับชื่อหมวยจ๋า
เอาหนุ่มหนุ่มมาเร็วจะร้อง
ปลาทูน่าปลา
หมวยจ๋าหมวยจ๋า ตาโอนจัง
หมวยจ๋าเพลงอะไรหมวยจ๋าเร็วๆหนุ่มมาลุมแล้วเร็วๆเดี๋ยวป้าจะร้องเพลงสู่หนุ่มให้ฟังเร็ว
ป้าร้องเพลงปลาตะเพียนให้หน่อย
เพลงอะไร
ปลาชวาย
ปลา
เดี๋ยวป้า
ครับ
ตะเพียน
ป้าตะเพียนร้องยังไงล่ะโอ้ยหนุ่มเอ้ยป้าจะร้องได้ไหมล่ะเพลงป้าตะเพียน
เอาเอาสี่ฮีดิป้า
เอาเอาปลาสวายก็ได้
สี่ฮีสี่ฮีอ่ะสี่ฮีน้องบอสนั่นน่ะ
สี สีสีน้องบอ <laughs>
ไอเมนนี่
โอ้ยหนุ่ม
ของแท้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เมนนี่
เออ
อันนี้ก็ได้
ไอเมนฮีเมนฮีเมนนี่น้องบอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
กลิ่นออกเลยพี่กลิ่นออกเลยเจ๊ตอนเนี้ยกลิ่น
โอ้หนุ่ม โอ้โหกลิ่นปลาเค็มเหม็นเลยอ่ะ
กลิ่นเตะจมูกแหละตอนเนี้ย
หมวยจ๋ารับไม่ได้หมวยจ๋าหนีแล้วหมวยจ๋าไปไหนแล้วหมวยจ๋า
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมารอข้างนอกเยอะว่ะไปไปออกไปแล้ว
หืม ชวนเขาเข้ามาในนี่เลยชวนเขาเข้ามาในนี่เลย
เอามาเร็วๆฟังมาฟังป้าร้องเพลงเร็วๆหนุ่มเร็วๆหมวยจ๋าเพลงอะไร
ฮีโร่เขามา
ยิงมันเรียกของ
จ๊ะ
เอาร้องเลยครับ
ยิงยิงให้มันไหมอ่ะมันก็ระเบิด
ป้าร้องเพลงแป๊บเดียวหมวยหนีเลยอ่ะ เร็วๆป้าจะร้องเพลงให้ฟัง
เนี่ยมาหามา ร้องเลยครับร้องเลยครับป้า
โอ้ยป้าก็จำเพลงไม่ได้แล้วเดี๋ยวป้าขอดูเพลงก่อนนะเดี๋ยว <laughs> บักคำพานที่คนสา
เห็นมาเที่ยงวะ
เออ เออ
<laughs> โดนใจใครหรือเปล่าบักคำผาน
เอ๊ะเพราะว่า มีตัวตัวมันอยู่ไหนวะ
กิ๊กอยู่ในตู้ ชูอยู่ใต้เตียงว่ะเจ๊จัดเลย
โอ้โห
รออะไรอ่ะ
ใครจะไปร้องเพลงเนี่ย
จี๊ดอยู่
มันร้องยังไงล่ะกี้อยู่ในตู้
ไม้อยู่ใต้ตู้ ตำรวจอยู่นอกระเบียง
โอ้ย
มันร้องอะไรของมันแหละเมื่อกี้
ป้าร้องไม่ถูก
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่น้องแสงมีแต่ในน้องแสง
สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
อุ้ย เพราะจังวะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาเลยเข้ามาเลยอยู่ในเสียปังเนี่ย ได้ เข้ามาเลย
เอาหมวยไปไหนแล้วหมวยหมวยนี้เลย
เข้ามาเลย ก็พี่ห้องเลยเนาะ มีสามสามยี่สิบเจ็ดคนอ่ะมันเข้าได้ สามสิบเจ็ดคน มีกะเข้ามาเข้ามา อ้าวป้าเงียบแล้ว
ไหนละหนุ่มอยู่ไหนละป้าไม่เห็นหนุ่ม
นี่ไงหนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวป้าจะร้องเพลงปราณีให้ฟังนะหนุ่ม ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า
โอ้
จ้า <laughs> อะไร อะไรจ้าหมวยจ๋า ป้าร้องเพอไหม ไม่พอเหรอ
คนไหนอ่ะเสียงคุ้นๆอยู่
ป้านี่ป้าตัวหัว
ร้องดิ
คนนี้
ชมพูเนี่ย ป้าหนานผักเห็นไหมเนี่ย
ร้องดิป้า ร้องดีร้องดีป้าร้องเลย
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า
เนี่ย
ไปละ
สา
เลิก
วบ้านนาที่ชื่อปราณี
แซวอ่ะ
พอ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 
งั้นเดี๋ยว
ยัง
พอพอ
เดี๋ยว
จดจำสายตา
เดี๋ยวหนูไปกดเลิกติดตามต่อๆก่อน
ว่าจะเว้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม ทน
ไปอย่างตรงมาขาม
เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขัดอ่ะเขาร้องอยู่อ่ะโอ้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ร้องหรืออ่าน <laughs> อย่าบูบี้เสียงป้าสิ
ขอโทษครับ
อืมเขาร้องอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ลูกคอ ลูกคอสิบเก้าชั้นนะเนี่ย หนุ่มจะไปไหนหนุ่มเนี่ย
พี่เพชรครับชื่อพี่
มาโยงเลยเนี่ยไอ้โง่
พี่พี่
เออป้ารับสมัครแดนเซอร์นะป้ารับสมัครแดนเซอร์นะแดนเซอร์ชาย
แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบพี่แบบนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบ
เดวิดร้องนะครับ แกะเดวิดร้องใหญ่เลยนะครับ ไอ้แกะเดวิด ร้องใหญ่
อุ๊ย ป้าไปไหนแล้วเนี่ย
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บผม
อันนี้ไง
ป้ามาแล้วดู
ป้าอยู่นี่
มีคนหิ้วป้าไปเมื่อกี้ สงสัยชอบอะไรหยาบ
คันเปลี่ยนคันว้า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 ไปว้าไปว้าไปว้าเปลี่ยนคัน
อยากจะบอกว่าใจมันเริ่มมีอาการ
โอเค
อยู่ไปนานนานเธอป้าไม่ต้องตาย
อุ้ยหนุ่มร้องเพลงเพราะมากเลยหนุ่ม เอฟ ซี อ่ะโดนใจ
อะไรใคร อ้าว
ไอ้เกมกูบัก ไอ้แก
หนุ่มเอาเพลงอะไรหนุ่ม ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอ้ายมาแน่นอน โอ้โหหนุ่ม หนุ่มได้ยินไหมหนุ่ม
ได้ยินครับได้ยินได้ยินได้ยิน
อุตส่าห์ร้องเพลงก็หนีไปหมดเลยอ่ะ
ฟังอยู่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 
ไปไหนหนุ่มไปไหนหนุ่ม เดี๋ยวขอดูหน้าหนุ่มก่อนนี้หนุ่มสตอรี่เนี่ยหล่อไหมเนี่ย
ไม่หรอครับ
โอ้โห โอ้โหทำไมหน้าตาดีขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเห็นผู้ชายอะไรหน้าตาดีขนาดนี้เลยเนี่ย
มั่วแล้วครับป้า
สงสัยป้าเกิดมานานแล้วไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีขนาดนี้
มั่วแล้วครับมั่วแล้วครับ
เอาจริง ป้าไม่มั่ว เสียงใครบอกว่าป้าตอแหลเนี่ยใครใครพูดเนี่ย
ไม่ได้ยินนะ
มีไม่เดียว เอาเจ้า